มาแล้วครับสำหรับสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับภาพของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยของเราที่เดินทางไปถึงประเทศสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งนี้ต้องขอบคุณภาพข่าวนะครับจาก Star Soccer ที วี ซึ่งที่นู่นนะครับที่สเปนมีคุณเจมส์ลาลิก้าอาวุธจิวรากานนท์และเอลนินโยโคสิตนิมมานวัฒนานะครับสองผู้สื่อข่าวของสยามสปอร์ตประจำกรุงมาดริดก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านไว้ด้วยนะฮะเพราะเราต้องยืมภาพของทั้งสองท่านใช้อีกยาวๆครับเจ้ามุยนั้นเดินทางไปพร้อมกับนักเตะเยาวชนของเมืองทองอีกเก้ารายด้วยกันนะฮะและมีสตาฟโค้ชหนึ่งคนคือพี่ไทยอุทัยบุญเหมาะครับและเมื่อเดินทางไปถึงนะครับงานนี้ก็มีตัวแทนของสโมสรแอตเลติโกมาดริดมารอรับก็ต้องบอกว่าสตาฟโค้ชของแอตเลติโกมาดริดนั้นให้ความสำคัญกับนักเตะเยาวชนและก็มุ้ยธีรศิลป์แดงดามากๆเลยล่ะครับ คือจากที่ได้พูดคุยนะฮะเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยจะซ้อมกับทีมชุดใหญ่เท่านั้นกับช่วงเวลาสองสัปดาห์หลังจากนี้นะครับจะไม่ซ้อมกับทีมเยาวชนหรือชุดสำรองเป็นอันขาดนะฮะเจ้ามุ้ยจะได้ซ้อมกับฟาวเก่าแล้วก็ซ้อมกับโค้ชซิโมเน่ตลอดทั้งสองอาทิตย์ที่อยู่ที่เมืองมาดริดครับ
แป๊บนึงนะ หนึ่ง
ครับก็ก็สนุกดีเหนื่อยก็แต่ว่ามีมีมากันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เหนื่อยไหม อืม อืม
น่าน่าจะแบบ สนุก
อืม เราก็จินตนาการไว้ยังไงบ้างว่าจะต้องมาเจอกับอะไรบ้างที่นี่
ก็อากาศหนาวแน่นอนแล้วก็ อาหาร
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ โอกาสที่จะได้ร่วมฝึกซ้อมกับผมว่าทีม ทีมระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเท่าที่คุยกับเลขาของทีมสโมสรเมื่อสักครู่พี่คุยแล้วนะครับบอกว่ามุ้ยจะได้
ครับ
จะไม่ได้ซ้อมกับทีมชุดชุด บี เลยจะซ้อมกับทีมชุดใหญ่ทั้งนั้นเลยจะได้เจอกับฟันเกาแล้วก็มีซูเมลเน่ยืนคุมเลย กดดันหรือเปล่า
ไม่กดดันนะพี่ผมว่าเยี่ยมดิ
ไม่กดดัน อืม
มันมันหายากอ่ะมัน ผมว่าผมโชคดีอ่ะที่แบบมีโอกาสเนี้ยมันไม่ต้องคิดอะไรแล้วมันผมว่าไม่ได้กดดันอ่ะเราก็ทำของเราเต็มที่เรา ผมว่า ดีแล้วอีกที่ได้ร่วมเล่นกับนักเตะระดับโลกหลายๆคน
ให้โอกาสตัวเองเท่าไหร่
ให้โอกาสนะพี่ไม่รู้ว่าผมขอทำเต็มที่อย่างเดียว
อ่ะโอเคครับ
เต็มที่ก่อน
ยังไงเดี๋ยวขอให้มุ้ยโชคดีนะครับ
ครับพี่
อ่าฮะขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปนะครับผมได้มีโอกาสคุยกับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับเจ้ามุ้ยบอกว่าการมาครั้งนี้เจ้าตัวไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับเจ้าตัวทำเพื่อทุกๆคนที่เป็นความหวังของ ประเทศไทยนะฮะคือเขาต้องการที่จะเป็นใบเบิกทางให้กับน้องๆที่เป็นเยาวชนได้เห็นถึงอนาคตว่าคนไทยสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการมาของเจ้ามุ้ยครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งที่เขาเดินทางไปแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับเพราะครั้งนั้นเจ้ามุ้ย ยังเป็นเด็กมากแต่ครั้งนี้เขามีทั้งความมุ่งมั่น และมีทั้งความสามารถรวมไปถึงวุฒิภาวะที่เป็นผู้ใหญ่เกินตัวครับ แล้วก็สาวกของกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United และแฟนคลับชาวไทยที่ตามข่าวของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา ก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่คุณรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของสโมสร เอ็ม ที ยู ที ดี ดอท ที วี YouTube แล้วก็สยามกีฬาทีวี True Vision หกสิบเก้า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจาก Star Soccer ที วี และ สอง ผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันที่ประเทศสเปนมากๆครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่น้อยแต่ว่ามุ้ยจะต้องปฏิบัติตัวเหมือนมืออาชีพทุกคนเหมือนเหมือนนักนักเตะของทีมก็คือซ้อมทุกๆวันตามตารางที่โค้ชกำหนดนะครับ แล้วก็ก็ขอให้เป็นมืออาชีพเราเราหวังจากจากหัวใจว่าว่าว่า ก็คือให้ทุกคนสบายใจได้ว่า ไม่ว่าจะอยากได้อะไรทุกคนเอมิลิโอชีดี้ทุกคนจะพยายามจะช่วยช่วยมุ้ยอยากได้อะไรก็ขอให้บอกทุกอย่างจะทำอย่างเต็มที่ ไม่ได้เป็นเป็นรางวัลที่ ของสโมสรคือให้เก็บไว้ถ้ามีอะไรเราได้เก็บ Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Como un poquito.